เพื่อนในโซเชียลของคุณไม่ได้ตั้งใจจะอวด แต่การกระทำของเขากำลังบั่นทอนความมั่นใจของคุณอยู่เงียบๆ และวันนี้ Niccolo Machiavelli ปรมาจารย์จาก 500 ปีก่อน จะมาบอกวิธีให้คุณพลิกกลับมาคุมเกมนี้ได้ เคยเป็นไหมตอนเที่ยงคืน นิ้วโป้งคุณถ่ายไอจีไปเรื่อยๆ ปะเพื่อนสมัยเด็กที่เคยยืมเงินคุณไปกินข้าว วันนี้ยืนถ่ายรูปคู่กับรถหรูป้ายแดง น้ำพักน้ำแรง เลื่อนต่อ รุ่นน้องจิบแชมเปญบนดาดฟ้าหรู วันอังคารสบายๆ ทั้งที่อังคารของคุณคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ไข่ คุณปิดมือถือ ความเงียบทำให้ได้ยินเสียงในหัว นี่ชีวิตเรา มันผิดพลาดตรงไหนกันแน่นะ ถ้าความรู้สึกนี้โดนใจคุณเข้าอย่างจัง คุณกำลังอยู่ในคดีขโมยความมั่นใจครั้งใหญ่ เอาล่ะ ก็ถึงเวลามาดูผู้ต้องสงสัยกัน คนแรกคือสายขยันโชว์ที่ชอบโพสต์รูปทำงานดึกๆ พร้อมแคปชั่นเท่ๆว่า คนอื่นเที่ยวกัน แต่เราสร้างอนาคต ต่อมาคือสายสวยธรรมชาติ เหรอ ที่ลงรูปเหงื่อซึมๆ แต่หน้ายังเป๊ะ พร้อมบอกว่านี่หน้าสดจริงๆ ไม่ได้แต่งรูปเลย แต่พอซูมเข้าไปดูเท่านั้นแหละ ขนตางอนเด้งกว่าใครเพื่อน พอได้ยินชื่อมาเคียเวลลี หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนใจร้าย เจ้าเล่ห์ที่บอกว่าอยากได้อำนาจเหรอ ทำอะไรก็ได้เพื่อให้มันได้มา แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้เราจะมองเขาในมุมใหม่กัน ให้มองว่าเขาคือคนที่มองโลกตามความเป็นจริงแบบสุดๆ เขาเป็นคนแรกๆที่กล้าบอกว่าเลิกฝันหวานได้แล้ว แล้วหัดมองคนแบบที่เขาเป็นจริงๆ ซึ่งในมุมมองของเขา คนเราส่วนใหญ่ก็ทำเพื่อตัวเองกันทั้งนั้นแหละ และคนเราก็สร้างภาพเก่งกันทุกคน พอมาเคียเวลลีมาส่อง ไอจี ของคุณ เขาไม่ได้มองว่ามันคืออัลบั้มรูป แต่เขามองว่ามันคือเกมชิงดีชิงเด่น เขาไม่ได้เห็นโปรไฟล์ธรรมดา แต่เห็นว่าทุกคนกำลังสร้างอาณาจักรเล็กๆของตัวเอง ทุกโพสต์ที่คุณเห็นมันเลยไม่ใช่แค่การอัปเดตชีวิต แต่มันคือการประกาศให้โลกรู้อย่างหนึ่ง เช่น โพสต์รูปรถคันใหม่ มันก็เหมือนการโชว์พลังให้อาณาจักรอื่นได้เห็น โพสต์ไปเที่ยวต่างประเทศ ก็เหมือนการสร้างภาพว่าเราก็มีระดับนะ ส่วนโพสต์รูปคู่กับแฟนหวานๆ ก็เหมือนการประกาศว่าอาณาจักรของเราอย่างมั่นคงดี เพื่อนของคุณเลยไม่ใช่คนขี้อวดซะทีเดียว แต่เขาคือเจ้าของอาณาจักรที่กำลังทำทุกอย่างเพื่อรักษาคะแนนนิยม และการยอมรับจากคนอื่นเอาไว้ ในโลกที่ถ้าคุณไม่เด่น คุณก็จะถูกลืม แล้วเกมนี้มาเล่นกันยังไง มาเคียเวลลีบอกว่ากฎข้อเดียวที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ คุณต้องเก่งเรื่องศิลปะการสร้างภาพให้เป็น เขาเคยเขียนไว้ในหนังสือเจ้าผู้ปกครองของเขาว่า การเป็นคนดีจริงๆ มันไม่สำคัญเท่ากับการทำให้คนอื่น เชื่อว่าคุณเป็นคนดี ฟังแล้วคุ้นๆไหม นี่มันหลักการการเล่นโซเชียลชัดๆ ไม่มีใครโพสต์รูปตัวเองตอนร้องไห้ฟูมฟาย อาจจะมี ไม่มีใครไลฟ์สดตอนกำลังทะเลาะกับแฟน ไม่เลย เราทุกคนต่างเป็นผู้กำกับหนังเรื่องชีวิตฉันดีดี ที่เลือกเอาแต่ฉากที่ประสบความสำเร็จมาให้คนอื่นดู โดยไม่ได้บอกว่าเบื้องหลังมันเละเทะและวุ่นวายขนาดไหน และนี่แหละคือจุดที่ทำให้เราเข้าใจว่าคนร้ายตัวจริงคือใคร ซึ่งก็คือการที่เราดันลืมไปว่าเรากำลังนั่งดูการแสดงอยู่นั่นเอง คุณกำลังเอาชีวิตจริงที่มีทั้งดีและร้ายของคุณไปเทียบกับหนังโฆษณาที่เขาตัดมาแต่ด้านดีๆให้คุณดู มันก็ไม่มีทางที่จะรู้สึกดีกับตัวเองได้เลย ในเกมนี้ทุกคนกำลังเล่นบทบาทเดียวกัน ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนไม่ดี แต่เพราะโลกโซเชียลมันเป็นเหมือนเวทีประกวด ที่ถ้าคุณไม่แสดงออกว่าคุณมีดี คนอื่นก็จะมองว่าคุณอ่อนแอ มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่มันคือเกม เรื่องเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจเรื่องนี้ คุณจะมีอำนาจต่อรองมากขึ้นทันที คุณจะเลิกเป็นคนที่เจ็บ แล้วกลายเป็นคนที่ดูเกมออก คำถามคือ แล้วจะเอายังไงต่อ มาเคียเวลลีคงจะบอกว่าการหนีออกจากเกมคือการยอมแพ้ที่น่าอายที่สุด เขาไม่เคยสอนให้เราหนี แต่สอนให้เราเล่นเกมนี้ให้ฉลาดขึ้น และนี่คือวิธีป้องกันตัวในโลกโซเชียลที่เข้าใจง่ายและเอาไปใช้ได้จริง ลองนึกภาพตามนะ ว่ามีคนคนหนึ่งชื่อน้ำ ก่อนหน้าที่น้ำจะรู้จักวิธีนี้ ชีวิตของเธอคือการไถมือถือทั้งวัน พอเห็นเพื่อนไปเที่ยวต่างประเทศ ก็รู้สึกว่าชีวิตตัวเองน่าเบื่อ พอเห็นคนอื่นได้งานดีๆ ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เอาไหน พลังชีวิตของเธอหมดไปกับการเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น แต่พอเธอได้ลองเอา3วิธีนี้ไปใช้ ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปเลย หลังจากนั้น ข้อที่ 1 เธอเริ่มมองแบบนักวิเคราะห์เกม ไม่ใช่คนที่รู้สึกแย่ พอเธอเห็นโพสต์ของสายขยันโชว์ที่บอกว่าผมนอนวันละ4ชั่วโมงเพื่อความสำเร็จ แทนที่จะรู้สึกแย่ที่ตัวเองนอนเต็มอิ่ม เธอกลับตั้งคำถามง่ายๆว่า เขาโพสต์แบบนี้เพื่ออะไรนะ อ๋อ เขาแค่อยากสร้างภาพให้ตัวเองดูน่าเชื่อถือในสายงานของเขา พอเธอเห็นเป้าหมายที่อยู่เบื้องหลังโพสต์นั้น ภาพที่เห็นก็ไม่มีผลต่อความรู้สึกของเธออีกต่อไป เธอเปลี่ยนจากคนที่เจ็บมาเป็นคนที่รู้ทัน นี่คือด่านแรกที่สำคัญที่สุด ต่อมาข้อที่ 2 เธอเริ่มตามหาข้อมูลจริง เธอตัดสินใจทักไปหาเพื่อนสนิทที่ดูเหมือนชีวิตดีมากบน ไอจี แล้วชวนไปกินข้าวกันจริงๆ แล้วเธอก็ได้รู้ว่าเบื้องหลังรูปคู่ที่ดูหวานชื่น คือความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหา เบื้องหลังทริปเที่ยวหรู คือหนี้บัตรเครดิตก้อนโต มันทำให้เธอคิดได้ว่าจริงๆแล้ว ทุกคนก็มีปัญหาของตัวเองกันทั้งนั้น การทำแบบนี้ไม่ใช่การไปยุ่งเรื่องของคนอื่น แต่คือการตามหาความเป็นจริง เพื่อมาสู้กับภาพหลอกๆที่เราเห็นบนหน้าจอ มันช่วยทำให้เธอรู้สึกเข้าอกเข้าใจคนอื่นมากขึ้น ไม่ใช่รู้สึกแตกแยก และข้อสุดท้ายที่เปลี่ยนชีวิตน้ำไปเลยก็คือ เธอเริ่มเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองจริงๆ เธอถามตัวเองว่าความสุขในชีวิตของเราคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่ความสุขในแบบที่คนอื่นบอก ในโลกโซเชียล ความสำเร็จอาจจะวัดกันที่ยอดไลค์ แต่กฎของชีวิตที่น้ำตั้งขึ้นมาใหม่ คือการวัดความสำเร็จด้วยชั่วโมงที่ได้ทำในสิ่งที่รัก เธอลองลบแอปโซเชียลทิ้งไป1อาทิตย์ แล้วเอาเวลาไปหัดเล่นกีตาร์ที่อยากเล่นมานาน ถึงแม้จะยังเล่นไม่เป็นเพลง แต่เธอก็รู้สึกเติมเต็มมากกว่าตอนที่ได้ยอดไลค์เยอะๆซะอีก เพราะนี่คือความสำเร็จในแบบของเธอเอง เธอเป็นอิสระจากความคิดของคนอื่นได้จริงๆ เธอไม่ได้แค่เอาตัวรอด แต่เธอกำลังมีความสุขในแบบของตัวเอง โลกโซเชียลอาจเป็นเหมือนเกมที่ทุกคนต้องสร้างภาพเข้าหากัน แต่เมื่อคุณมีมุมมองใหม่ๆ แบบนี้ติดตัว คุณก็ไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายเจ็บอีกต่อไป แต่คุณคือคนที่รู้ทันเกม ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์หน่อยสิ ว่าเกมในโลกโซเชียลของคุณเป็นยังไง คุณมีวิธีรับมือกับโพสต์ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ๆยังไงบ้าง และสุดท้ายนี้ผมอยากฝากคำถามที่สำคัญที่สุดไว้ให้คุณคิด ถ้าวันนี้คุณสามารถเลิกเอาตัวเองไปเทียบกับภาพของคนอื่นได้ คุณจะเอาเวลาและพลังงานที่ได้กลับคืนมา ไปทำอะไรดีๆ ให้กับชีวิตจริงของคุณ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกได้มุมมองใหม่ๆ และเข้าใจโลกมากขึ้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้คุณรู้ทันโลกมากขึ้น แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ